อัดคลิปนี้ตอนตีสองหวังว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์ตอนตีห้าหกโมง ถ้ามีก็เจอกันคลิปรอบเย็น ขอกำลังใจสักเจ็ดไลค์พอ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปที่แล้วฝั่งเยอรมัน คลิปนี้ฝั่งอังกฤษบ้าง บี บี ซี Sky Sport มาตามนัด เจดอนซานโช Welcome to Manchester United สื่อบอกเลยว่าเซ็นยาว ห้า ปี ว้าวหวัดดีวัยรุ่นลินการ์ดทุกคนด้วย แล้วก็สวัสดีสาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หน้าตาดีทุกคนทำไมขอบตาผมดำขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแก๊งวัยรุ่นดูบอลของช่องเราในคลิปนี้ด้วย สวัสดีวัยรุ่นพังงา เอฟ ซี สวัสดีวัยรุ่นไฮยะ ผมนี่วัยรุ่นอเมริกาไม่เคยมีปัญหาในการรับชม แต่ต้องใส่หน้ากากดูกลัวความเกรียนที่เคยมีมามันจะกลับมา แมนยูทั้งใจโอเคครับผม สวัสดีวัยรุ่นลุงตู้ สวัสดีวัยรุ่นอุบลยูไนเต็ด เอฟ ซี สวัสดีวัยรุ่นบุรีรัมย์ผมฟังตอนกินข้าวทุกวันเลยครับ ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็สุดท้าย สวัสดีวัยรุ่นปาดหนอง เอฟ ซี สวัสดีครับผม ก็สำหรับข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สี่ เดือนสิงหาคมนะครับ อัปเดตดีลเจดอนซานโช bye bye อเล็กซิสซานเชส ผมคิดว่าหลายๆคนตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์ตลาดซื้อขายของแมนยู เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์เขาถามมาว่าทำไมมีแต่ข่าวซานโชไม่มีข่าวอย่างอื่นเลยเหรอ โดยผมจะมาอธิบายทั้งหมดเลย ไม่อยากให้กอข้ามจริงๆครับ อยากให้ฟังจนครบทุกนาที แล้วคุณจะเข้าใจทั้งหมด ตอนนี้เนี่ยแมนยูมีข่าวกับซานโชนะครับผม แล้วก็กองหลังอีกสองคนครับ น่าจะเป็นเบอร์นูแล้วก็กาเบรียล ทางกาเบรียลเนี่ยสื่อรายงานว่าได้มีการตั้งโต๊ะเริ่มเจรจาไปบ้างแล้ว ส่วนซานโชที่ข่าวช่วงนี้มีเยอะเพราะว่ามันเป็น big deal มันกบข่าวอื่นหมดเลยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าแมนยูเนี่ยดูแล้วซานโชน่าจะเป็นดีลที่ทุ่มเงินมากที่สุด น่าจะไม่มีแพ้กว่าซานโชแล้วแหละ และมันเป็นที่จับตามองของทุกสื่อง่ายๆครับ ข่าวมันเลยเยอะ คนอื่นๆนะครับในตำแหน่งกองกลางอย่างกิลิช ฟานเดอร์บีกตอนนี้เงียบกริบครับ ยังไม่มีข่าวเลย ฟานเดอร์บีกเนี่ยผมดูแล้วเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในอนาคต ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมีการติดต่อจริงจังหรือเปล่า แต่ว่าฟานเดอร์ซาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแมนยูเนี่ยแสดงความสนใจจริงๆ ในขณะที่แจ็คกิลิชเรารู้กันอยู่แล้วว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แปดสิบ ล้านปอนด์ แมนยูไม่สามารถที่จะทุ่มเงินได้มากขนาดนั้นนะครับ จ่ายซานโชไปเสร็จปุ๊บ ไปซื้อแจ็คต่อ ผมมองว่ามันยากครับ นอกจากนี้ต้นสังกัดยังไม่ตกชั้นอีก เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นไปตามที่ประธานเขาบอกนั่นแหละ คือ แปดสิบ ล้านปอนด์ ก็คือ แปดสิบ ล้านปอนด์ คนต่อไปครับ ราอู คิเมเนส ที่ผมนำเสนอข่าวไปคลิปที่แล้ว ก็บอกแล้วนะครับว่าตอนนี้ไซมอนพีทออกมาปฏิเสธเรียบร้อย ราอู คิเมเนสเนี่ยไม่ตรงตามสเปคที่โอเลกุน่าโซชาต้องการจริงๆ เพราะว่าอะไร อย่างแรกเลยคืออายุเยอะ อย่างที่สองค่าตัวแพงเกิน เทียบกับอายุการใช้งานที่น้อยแบบนี้ โอเล่ไม่สนใจอยู่แล้วครับ เขาจะไปสนใจพวกดาวลงดาวรุ่งซึ่งเป็น แนวทางในการทำทีมตั้งแต่แรกตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดจะอยากได้นักเตะอายุ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง จะใช้วิธีการยืมตัวหรือค่าตัวต้องไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน กลับมาที่กองหลังกันต่อ นอกจากเบอร์นัวบาเดียชิลก็มีใครกาเบรียลที่สื่อทางฝั่งฝรั่งเศสคือเล่นข่าวมาแรงมากเลยนักข่าว tier หนึ่งบอกว่าตอนนี้แมนยูตั้งโต๊ะเจรจาอยู่ คือคุณไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดจะไม่ทำงานหรือว่าเพ่งเล็งแต่ซานโชดีลเดียว เพราะเขายืนยันแล้วนะครับว่าแมนยูตอนนี้ ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ทีมงานเจรจาซื้อขายเนี่ย พยายามทำงานหลายๆดีลในช่วงเวลาเดียวกัน ไม่ใช่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป slow life ทำทีละดีลดีลนี้เสร็จอ่าค่อยทำอีกดีลหนึ่งตอนนี้เป็นการทำงานแบบควบเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ากาเบรียลนี่แหละ คืออีกดีลหนึ่งที่ทีมงานกำลังติดต่อนอกจากซานโชอันนี้คือเป้าหมายทั้งหมดที่อยู่ใน list รายชื่อที่เราพอที่จะลุ้นได้นับจากนี้ มากันที่ข่าวแรกครับ ในที่สุดสื่อหลักของอังกฤษอย่าง บี บี ซี Sky Sports ก็เล่นข่าวว่าเจดอนซานโชมีโอกาสที่จะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยจะเซ็นสัญญายาว ห้า ปีด้วยกัน หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดเนี่ยตกลงนะครับผมทำสัญญาการซื้อขายกับดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วนะครับในการที่จะคว้าตัวเจดอนซานโชโดยทางดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนแรกยืนกรานว่าต้องการเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ขาดตัวไม่มีการลดราคานะครับ ซึ่งทางแมนยูเนี่ยตอนแรกไม่ไหวจริงๆครับในการที่จ่ายจำนวนเต็มทำให้แมนยูเนี่ยใช้ไม้ตายเดียวกับตอนที่ซื้อบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ คือจะผ่อนจ่ายเป็นงวดๆไป งวดแรกจำนวน เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับ หลังจากนั้นจะจ่ายออกเป็นงวดที่สองที่ สามสิบ ล้านยูโร และก็งวดสุดท้าย ยี่สิบ ล้านยูโร ภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปี ซึ่งกระทั่งล่าสุดนะครับ ฟาบริซิโอ Romano บอกว่าตอนนี้การเจรจาของแมนยูไนเต็ดกับดอร์ทมุนด์เนี่ยคืบหน้าเข้าสู่ช่วง final แล้ว ก็คือสุดท้ายแล้วนะครับผม ทางฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า final เลยนะ โดยทางแมนยูไนเต็ดนะครับต้องการที่จะใช้เงื่อนไขนี้นะครับผม แล้วก็กำลังเจรจา คุยเรื่องสัญญาส่วนตัวค่านงค่าเหนื่อยต่างๆกับทางซานโช option ต่างๆ นอกจากนี้นะครับหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเจดอนซานโชจะได้เซ็นสัญญามาเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ดและเซ็นยาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า เดือนมิถุนายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า โอ้โห ห้า ปีเลยนะ แล้วก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะได้รับเสื้อหมายเลขเจ็ด เพราะเจ้าของเสื้อเบอร์เจ็ด ณ ปัจจุบันอย่างอเล็กซิสซานเชสตอนนี้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลาน มากันที่ทางฝั่ง บี บี ซี กันบ้างครับ บี บี ซี เนี่ยบอกเองเลยนะครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยให้เวลาแมนยูไนเต็ดเจรจาทุกอย่างให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ภายในวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ ทั้งหมดต้องเสร็จก่อนนะ ซึ่งผมเชื่อเลยว่าการเจรจาตอนนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ เพราะว่าดอร์ทมุนด์เองก็ไม่ได้กีดขวางอะไรนะ ถ้าจะคุยก็คุย ถามว่าทำไมถึงรอนาน ทุกคนลืมไปแล้วเหรอครับ การจะมาเป็นนักเตะแมนยูได้เนี่ย โดยเฉพาะ big deal ต้องผ่านอะไร วิดีโอเปิดตัว โอ้โห หวังว่าคราวนี้นี่ จะไม่จับไปดีดเปียโนนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะ เออ มาแบบสลาตันก็ได้ แบบมีคงมีควันแล้วแบบ สลาตันไทม์ <laughs> ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเวอร์วังมาก แต่ผมเชื่อเลย ระดับนี้นะฮะ ดีลระดับตำนาน มหากาพย์มหาการ เฮ้ยโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมตกเป็นข่าวบรรลุข้อตกลง ขายอเล็กซิสซานเชสนะครับให้กับอินเตอร์มิลาน โดยที่อินเตอร์นั้นจะไม่ต้องเสียค่าตัวเลย จากรายงานของทวิตฟาบริซิโอโรมาโนเจ้าเก่า ไม่ได้สักปอนด์หรือสักยูโรเลยเหรอ คาดว่าอเล็กซิสซานเชสนะครับจะเซ็นสัญญากับอินเตอร์เป็นระยะเวลา สาม ปี รับค่าเหนื่อย เจ็ด ล้านยูโรครับ โดยการยืนยันเนี่ยจะมีขึ้นหลังจากจบเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งอเล็กซิสซานเชสเองก็มีชื่อในวันนั้นด้วยนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยอเล็กซิสซานเชสจะต้องกลับมาแมนยูถูกป่ะ แต่ว่าการที่เขาเนี่ยมีชื่ออยู่ในวันที่อินเตอร์มิลานเนี่ยจะลงแข่งกับเกตาเฟ่นะครับ นั่นหมายความว่า แทบจะชัวร์แล้วครับที่อเล็กซิสซานเชสจะอยู่อินเตอร์แน่นอน และที่สำคัญเนี่ยผมเชื่อเลยว่าน้องๆที่เพิ่งมาติดตามข่าวตลาดการซื้อขายเนี่ยน่าจะเข้าใจกระบวนการแล้วก็อะไรต่างๆ เกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของนักข่าว tier หนึ่งสื่อที่น่าเชื่อถือได้นะครับ นักข่าว tier หนึ่งก็จำไว้เลยครับผมไซมอนสโตนไซมอนพีทหรือว่า Romano ที่เป็นฝั่งของแมนยูนะ สื่อที่น่าเชื่อถือได้ก็พวก บี บี ซี แต่ต้องเป็น บี บี ซี ที่เขียนข่าวเองนะ เวลาไปตามข่าวใน Twitter เนี่ยมันจะมี gossip อยู่ gossip คือการที่ บี บี ซี เนี่ยเอาข่าวของสื่ออื่น มายำรวมกัน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยคลิกเข้าไปอ่านเป็น gossip แต่ถ้าเกิดเขียนเองนะ พิมพ์เองผมว่าเชื่อถือได้นะครับ ต้องมาจาก บี บี ซี พิมพ์เองเท่านั้น แล้วก็มี Sky Sport Telegraph The Times อะไรพวกเนี้ย อีกคนนึงแล้วก็คือ ArmMear ใช่แล้วฮะ ผมเนี่ย tier ศูนย์ ถ้าข่าวไหนที่มันไม่ค่อยมีมูล ไม่มีทางเป็นไปได้ ผมก็วิเคราะห์ข่าวให้ฟังตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าผมมานั่งอ่านมั่วซั่ว วิเคราะห์ตลอด เรื่องกรีซมันน์เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะเล่นข่าวเยอะ แต่ผมก็บอกไปแล้วว่าโอเค มันมีข่าวมาผมก็อ่านนะ แต่ว่าผมก็บอกไปแล้วว่าโอกาสเป็นไปได้มันน้อยมากๆ มันมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมมากันที่วิลเลียนกันบ้างครับ นักเตะคนนี้เคยมีข่าวกับแมนยู ปีกสตาร์ทีมชาติบราซิลนะครับผมตกเป็นข่าวครับ บอกปัดข้อเสนอล่าสุดที่สโมสรเนี่ยยืนกรานว่าจะให้เป็นสัญญาใหม่กับตัวเขาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น จากเดอะการ์เดียนนะครับ เปิดเผยว่าวิลเลียนตอนนี้ ยืนกรานในทางสโมสรว่าต้องการสัญญา สาม ปี แต่สโมสรปฏิเสธครับผมให้แค่ สอง ปี เพราะฉะนั้นการเจรจาก็น่าจะล่มลง เหลือเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นครับในการเจรจาเนื่องจากวิลเลียนจะสามารถย้ายตัวนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ จะสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวหลังจากที่เสร็จสิ้นนะครับผมในนัดที่เชลซีเนี่ยเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันเสาร์นี้ เฮ้ยวันเสาร์นี้แล้วนี่หว่า โดยตอนนี้เอเย่นของวิลเลียนเปิดเผยว่ามี ห้า สโมสรอย่างต่ำๆนะที่ต้องการตัวปีกทีมชาติบราซิล ก็เช่นอาร์เซนอล สเปอร์ บาร์เซโลนาเป็นต้น จริงๆแล้วเนี่ยแมนยูก็เคยมีข่าวกับวิลเลียน แต่ผมคิดว่า น่าจะ ไม่เอานะครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้ว เฮ้ย แต่ว่า ย้ายแบบไม่มีค่าตัวไม่ใช่เหรอ เพราะว่าถ้าเกิดผ่าน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ไป จะสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งการกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ บอกเลยว่าช่วงนี้ขอบตาดำ เสียก็แหบด้วย แต่ไม่เป็นไร เพื่อท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน ถ้ามีข่าวตอนตีห้าหกโมง เดี๋ยวเจอกันกับสรุปข่าวรอบเย็น ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ